สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนนท์ครับวันนี้ผมนะครับมหาลัยหอการค้าไทย แจกให้กับนักศึกษานะครับผมไม่อยากเชื่อนะว่า วันนี้การศึกษาไทยก้าวไปไกลแล้วนะครับมหาลัยแจก iPad และปากกานี่คือเซตที่ที่เขาแจกมีคัตเตอร์ไม่เกี่ยวนะ
สนับสนุนวิดีโอโดย ร้านชานมคนนนท์ กาแฟโบราณ เนตรกาแฟ ชาไทย ชาเขียว และเครื่องดื่มต่างๆ ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ห้า สอง หนึ่ง
สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนนท์ครับวันนี้ผมจะมารีวิวไอ้เจ้านี่ครับปากกาที่ใช้กับ iPad เป็นปากกาที่ทางมหาลัยหอการค้าไทยนะครับมหาลัยหอการค้าไทย แจกให้กับนักศึกษานะครับผมไม่อยากเชื่อนะว่า วันนี้การศึกษาไทยก้าวไปไกลแล้วนะครับมหาลัยแจก iPad และปากกานี่คือเซตที่ที่เขาแจกมีคัตเตอร์ไม่เกี่ยวนะ <laughs> มีคัตเตอร์ไม่ให้อ่ะ ได้ iPad หนึ่งเครื่องสำหรับในการเรียนการสอน นี่เป็นไง ใช้สำหรับการเรียนการสอนนี่คือ iPad Gen เก้า นะครับ เดี๋ยวปีการศึกษาหน้าน่าจะได้เป็น iPad Gen สิบ เพราะว่า iPad Gen เก้า มันตกรุ่นแล้ว อ่านี่เป็น iPad Gen เก้า ปีหน้าก็น่าจะได้เป็น iPad Gen สิบ นะครับ ให้ครบเซตนะสำหรับนี่คืออุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์การเรียนของนักศึกษามหาลัยหอการค้าไทย ไม่อยากเชื่อว่า อื้อหือเขาไม่ใช้สมุดกันแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> สมุดหนังสือไม่ใช้กันแล้วใช้ปากกาเขียนนะครับ แต่ ไอ้เจ้าลูกชายของผมครับ เขาบอกเขาไม่เอาอันนี้เขายกให้พ่อนี่เป็นไงลูก น่ารักจริงเลยเขายกให้พ่อครับ แต่ว่าพ่อมี iPad Pro ครับเขาเอา iPad Pro กับปากกา Gen สอง ของพ่อไว้ <laughs> แล้วเอา iPad Gen เก้า กับปากกา No Name ของเมืองจีนมาให้พ่อใช้เอาไม่เป็นไรเพื่อลูกครับเพื่อลูกเดี๋ยวนี้ผมจะมาลองแกะอ่า ปากกาว่าปากกาที่ทางมหาลัยอ่า ให้นักศึกษาใช้นะครับเป็นปากกาลักษณะแบบไหนใช้งานยังไงนะครับผมเองก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์เขาบอกว่าเนี่ย สามารถเอียงแล้วจะได้ระดับของการแรงเงาการ เขียนวาดภาพระบายภาพได้นะเอียงสามารถติดกับ iPad ได้ครับใช่ iPad Pro ที่มันชาร์จแบตด้านข้างติดได้แล้วก็แบตเตอรี่ใช้ได้ถึงสิบสองชั่วโมง อ่า แล้วก็มีแถบวัดพลังงานนะครับมีไฟจุดๆสามจุดตรงนี้นะไฟจุดๆสามจุด แล้วก็พอร์ตชาร์จแบบ Type C ปิดเปิดเครื่องปิดเปิดเครื่องโดยการแตะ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 ตรงนี้สองทีก็จะเปิดเครื่องนะครับรับประกันหนึ่งปี ยี่ห้อ Test Pro Tel Pro Code Pro อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษตายแล้ว <laughs> อ่านไม่ออก ด้านหลังมีข้อมูลอะไรบ้าง เฮ้ยถ้าเป็นอย่างรูปนี้ก็แย่เนี่ยก็คือไม่สามารถนำมือสัมผัสหน้าจอได้แต่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ ได้แกะเราจะลองสาธิตดูว่าสามารถสัมผัสที่หน้าจอในระหว่างที่เราเอามือวางกับจอแล้วเขียนได้ไหมนะครับ ใช้ได้กับ iPad Gen หก Gen เจ็ด Gen แปด Gen เก้า iPad Air ปี สองพันสิบเก้า iPad Air สองพันยี่สิบ iPad mini ปี สิบเก้า iPad Pro สิบแปด iPad Pro สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด iPad Gen สิบ ใช้ได้หมด อือหือ Make in China Make in China ได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆยังไม่ได้ ยังไม่ได้ แกะเลยเดี๋ยวผมจะลองแกะดูว่าเป็นยังไง แกะแล้วนะ น่าจะแกะตรงนี้หรือแกะตรงนี้ น่าจะแกะตรงนี้แล้วชัก ใช่ไหมใช่ใช่ ปึ๊บ เดี๋ยวถอดออกมาแล้วนะอึ๊บนี่ออกมาแล้ว อึ๊บ เฮ้ยเหมือน เอ่อ ปากกาของ Apple ของแท้นะลักษณะคล้ายมองจากมุมนี้นะแต่ว่าดูลักษณะชิ้นงานแล้วพรีเมียมไม่เท่า ดูลักษณะชิ้นงานแล้วพรีเมียมไม่เท่า แตกต่างค่อนข้างเยอะ คู่มือ คู่มือ ไม่มีเลยภาษาไทย <laughs> ไม่มีคู่มือภาษาไทยเลยก็จะพอพยายามอ้าวหนึ่ง นี่คืออย่างวะ หนึ่งคือ Touch Switch อ่านผิดไหมเนี่ย แล้วก็สองคือ Type C Charge สามคือ A B C อย่างวะอ่านไม่ออก สี่คือ Digital Touch ไหมเนี่ย Digitap Touch ไม่รู้อ่านไม่ออกแล้ว อันนี้ก็บอกถึงว่าใช้กับรุ่นไหนรุ่นไหนบ้างแรงดันไฟห้าโวลต์หนึ่งแอมป์ ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์โอ้โหกินไฟน้อย หน้านี้ อ๋อนี่หน้าเข้าไปตั้งค่าที่ Apple Pencil แล้วก็จาก Off เป็น On แล้วก็เข้าไปที่โน้ตเลือกอันนี้ แท็บอันนี้อย่างนั้นอย่างงู้น วิธีการเปลี่ยนหัวเนี่ยติดติดแถบ iPad ได้ อันนี้เขาบอกถึงการชาร์จจากคอมพิวเตอร์ได้ชาร์จจากเครื่องชาร์จได้ชาร์จจาก power bank ได้ อันนี้ บอกถึงระดับแบตเตอรี่เหรอ A คืออะไรวะ งงงอ๋อ A A มีอยู่ ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าติด A และ B จะมีอยู่ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าติดทั้ง A B C ติดสามดวงเลยว่างั้น ก็จะมีอยู่ เจ็ดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอเคผ่าน ตรงนี้ผ่าน นี่สายชาร์จ Type C โอ้โห ดูหวานเย็นไปว่ะ โอ้โห สนิมด้วย เฮ้ย ผมแกะมาวันแรกเป็นสนิมเลยอะ ตายแล้ว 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 จริงไหมเนี่ย โอ้โห สภาพสิ่งของ โหกโค้ง ไม่รู้ในกล้องมองเห็นไหม แต่ในสายตาผมมองเห็นแล้วเนี่ย เพราะว่ามันเป็นสนิม ไม่น่าใช้ว่ะ ผ่าน มีหัวนี่มาให้อีกหนึ่งอัน หัวสำรอง นี่ตัวปากกา โอ้โห สี แค่ได้มานี่ก็ดูสีขาวเหลืองๆแล้วอ่ะ มันดูเหมือนพลาสติกเก่าอ่ะ กึ่งหนักก็หนักพอๆกับ เอ่อ Apple Pencil เวอร์ชันสอง ของลูกชายที่ใช้อยู่ของ iPad Pro เป็นเวอร์ชันสอง น้ำหนักใกล้เคียงอะนะ ผมว่าน้ำหนักใกล้เคียง เดี๋ยวเก็บเก็บนี่ก่อน อืม เดี๋ยวลองดู ตรงนี้ ตรงนี้ เป็นการแบบ มัน มันบากเอาไว้อะ กันกิ้งได้นะ นี่ไง กันกิ้งได้ อุ้ย กันกิ้งได้ <laughs> กันกิ้งได้ กันกิ้งได้ไหมเนี่ย โหด กันกิ้งได้ หัวเปลี่ยน มันดูหน่อมแนมมากเลยอะ ตรงนี้เป็นที่ปิดช่องชาร์จ Type C อื้อหือ งานมันดูไม่เนียนเลยอะ ดูการทำงานแบบ เนี่ยดูดิ มีชิ้นส่วนหลุดมาด้วย <laughs> มีชิ้นส่วนขาวๆมาด้วยใน ใน ในกล้องจะเห็นไหม ชิ้นส่วนเล็กๆหลุดมาด้วยจากการ แกะตรงนี้ออกมา อืม ก็ดีกันฝุ่นเข้าไปในตัวเครื่อง ลองแตะ ลองที่ หนึ่ง สอง ปึ๊บ โอเค พลังงานเต็ม ในจอเห็นไหม ไม่รู้ว่าในนี้เห็นไหม อึ๊บ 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 กล้อง กล้องอยู่ฝั่งนี้อะ อืม อ่า นี่ฮะ เห็นไหม พลังงานถ่านเต็ม แล้วหลังจากนี้ก็เข้ามาที่ iPad เข้ามาที่ iPad อึ๊บ อ้าว ได้แล้วเนี่ย มีจุดๆมาแล้วเนี่ย เขียนได้แล้ว นี่ไง เฮ้ย เขียนได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องไปปรุงเปิดอะไรแล้ว มัน มันออนไลน์เต็มที่เลย เมื่อกี้ผมทดลองใช้นิ้ว แต่อันเดิมผมใช้นิ้ว เฮ้ย เส้นเหมือนกันเลยดิ แสดงว่ามันก็มีค่าอะไรเท่ากับนิ้วเลยเนี่ย แล้วถ้ามือวาง เฮ้ย มือวางก็เขียนได้ ไม่ได้ ได้ ถ้าลบออกทำไงอะ อึ๊บ อ๋อ เรื่องนี้ อ่ะ เรื่องนี้ ไม่ค่อย ไม่ค่อยทันอ่ะ ดูเหมือนจะ ช้ากว่า ช้ากว่าที่ผมเขียนเล็กน้อย เอียง เอียงก็ไม่ได้เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น สี ไม้ อันนี้ไม่ใช่ อันไหนอะอันไหนดินสอ อันนี้ยางลบ อันนี้อะไรวะไหนดินสอ ปากกาหมึกซึม อ่า มันก็เส้นเดิมอ่ะ สีเทียน เส้นเหมือนเดิมมันเอียง เอียงกับไม่เอียง ไม่ได้นะ ผมว่า ไม่น่าจะได้ในเรื่องของการเอียง เอียงเส้นอย่างเดิมเลย เส้นเหมือนเดิมเลยอะ หรือว่าผมใช้ปากกาไม่ถูก ลบ เส้นปะ สีเทียน สีเทียน ไม่ได้ครับ ผม เข้าใจว่าไม่ได้นะ น่าจะได้เขียนในองศาเดียวอ่ะ ก็เป็นว่า อึบอึบปิด เปิด ปิด ถ้าปิดแล้วเขียนได้ไหม ปิดเขียนไม่ได้ ถ้าปิดเขียนไม่ได้ แล้วถ้า เขียนได้ แล้ว อืม ก็ ดีกว่าไม่มีใช้ว่ะ <laughs> ก็ สงสัยถ้ามันไม่ถูกใจไง เดี๋ยวคงจะต้องไปซื้อ Apple Pencil เวอร์ชันหนึ่งมาใช้กับ iPad Gen เก้า อืม เสียบใส่ตรงนี้ได้ไหม ได้ เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ หลวมอ่ะ อึบ อืม ไปได้อะไรอยู่ แต่ตอนนี้มันเหมือนแบบ ความยาวไม่พออะ ถ้าเป็นของแท้เนี่ยเขาจะแบบ เข้าล็อกตรงนี้ เข้าตรงนี้ แล้วตรงปลายมันหลวม เคสบางเคสก็ทำมากับโมเดลของแท้ โอ้ดูมัน ผมว่ามันหลุดง่ายว่ะ ต้องเอาเข้าล็อกนี้ เอาเข้าล็อกนี้ก็ปิ้นเลยอะ เคสปิ้นเลย เหมือนมันอ้วนกว่า อ๋อ ต้องเข้าล็อกอย่างนี้ อืม ก็ ไม่ค่อยถูกใจ <laughs> ไม่ค่อยถูกใจสำหรับการใช้งานนะครับ ถ้าจะเป็นแอปอื่นอะ แอปที่เกี่ยวข้องกับการโน้ต Keynote สั่งงานอย่างอื่นได้ไหมไม่ได้เหรอวะ อ๋อผมปิดอยู่ ได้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  ได้อยู่ก็ ถ้าเอามาแตะแตะอะไรอย่างเงี้ยนะไวอยู่นะถ้าเอามาแตะแตะ แตะนู่นนี่นั่นผมว่าไวอยู่ ไว ไม่ไม่ไม่ดีเลยมากนะแต่ถ้าเขียนเร็วๆอะครับเขียนเร็วๆโดยเฉพาะเวลาที่ที่ผมเขียนเป็นข้อความอย่างเช่นคำว่านาย จะเห็นในความรู้สึกของเราเราจะรู้สึกเลยว่า เส้นของตัวอักษรน่ะมันไปไม่ทันกับที่เราลากมือเราลากมือได้เร็วกว่า ไม่ครบด้วยชุบ อืมก็ได้อยู่นะ ลายมือเป็นไงเท่ไหม ก็ ใช้งานได้ ก็ดีครับใช้งานได้ก็ดี แต่ไม่รู้จะอายุยืนยาวแค่ไหนนะอ่าเนี่ยแหละครับก็มาโชว์ให้ดูว่ามหาลัยหอการค้าไทยให้นักศึกษาใช้งานการเรียนการสอนผ่านระบบ ที่เรียกว่าโซเชียลมีเดียชัดๆหรือว่าการเรียนแบบดิจิตอลที่ไม่ใช้หนังสือแล้วนะไม่ใช้หนังสือไม่ใช้สมุดกันแล้วใช้อุปกรณ์ ในการเรียนการสอนแบบทันสมัยมากของมหาลัยหอการค้าและยังมีมหาลัยอื่นๆก็มีนะมีหลายที่ที่เขาแจกจะมีอะไรอ่ะ ผมเห็นมี หลายมหาลัยที่ก็แจก อันนี้ผมพาลูกมาเรียนก็เลยได้มีประสบการณ์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็โอเคขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามในการชมวิดีโอครั้งนี้นะครับ โอเคขอบคุณครับ